พรุ่งนี้แล้วครับที่ทั้งเต้และกั้งจะต้องโชว์ผลงานในโจทย์มินิคอนเสิร์ตความยาว 30 นาทีของพวกเขาทั้งคู่ แต่ละคนจะมีทีเด็ดอะไรเอาออกมาแสดงกันบ้าง ต้องติดตามชมกันให้ดีครับ ถ่ายทอดสดผ่านทางโมเดิร์นไนน์ทีวีตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป รับรองว่ามีทั้งความสนุก ความประทับใจ และเซอร์ไพรส์รอคุณผู้ชมอยู่เพียบครับ
ในคำว่ารักที่มันหายไป หายไปจากใจมันนานแสนนาน เธอทำให้ฉันรู้สึก ว่ามีหนึ่งคนอยู่เคียงข้างกัน แม้ว่าตัวฉันจะเป็นเช่นไร ไม่ว่าจะเกิดอะไรจะรักเธอ มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น เพราะไม่มีสิ่งใดที่มันสำคัญมีค่ายิ่งใหญ่เทียมเท่าหัวใจ ของเธอ
คุณแหม่มบอกดีขึ้นนะครับคุณแหม่มบอกดีขึ้น ครับ คุณแหม่มว่าโอเคคุณแหม่มบอกว่าดีกว่าทุกเพลง
มันก็ยังเหมือนเดิมไม่ว่าจะเกิดอะไรจะรักเธอมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น เพราะไม่มีสิ่งใดที่มันสำคัญมีค่ายิ่งใหญ่เทียบเท่าหัวใจ ของเธอ เพราะไม่มีสิ่งใดที่มันสำคัญมีค่ายิ่งใหญ่เทียมเท่าหัวใจ ของเธอ
ไปเลยดีกว่าไหม ไม่เบรกป๋าไม่เบรกไม่เบรก ไม่เบรกไม่มีสิ่งใดมีค่ายิ่งใหญ่ไปเลยเทียบเท่าหัวใจ
ครับไปเลยดีกว่า ครับ
ของเธอ ครับเหมือน phrasing อ่ะพี่กั้งที่ร้องเป็นคำ
หายใจใช่ไหมครับกำลังงงอยู่
เธอทำให้ฉัน
ธรรมดาไม่ลอง
เข้าใจ
เพราะไม่มีสิ่งใดที่
ชัดนี้ phrasing มากกว่านี้ฮะ
original มันร้องไงนะครู
แล้วแต่เราไปคิด เพราะไม่มีสิ่งใดที่มันสำคัญก็ได้จะเบรกหายใจก็ได้แต่ว่าต้องคิดเป็นประโยค
ธรรมดามา
เพราะไม่มีสิ่งใดที่มันสำคัญ
หายใจได้เพราะไม่มีสิ่งใดเปิดก่อนไงเปิดไว้สัก
เพราะไม่มีสิ่งใดที่มันสำคัญมีค่ายิ่งใหญ่
อย่ามันเยอะไปเห็นปะ
เพราะไม่มีสิ่งใดที่
หายใจได้ กั้งอย่างงง
เพราะไม่มีสิ่งใดที่มันสำคัญ
พอเรามีใหญ่
มีค่ายิ่งใหญ่
เราเก็บไว้เยอะเราก็เติมได้
ฉันได้แต่จ้องมองเธอ All I want you, all I want say 24 Heart to you. All I wanna do, all I wanna say, straight from my heart to you. ก็ยังทำอะไรไม่ค่อยถูก บอกอะไรก็ไม่ทัน เมื่อเจอกันอย่างนั้นฉันได้แต่จ้องมองเธอ All I wanna do, all I wanna say, straight from my heart to you. All I wanna do, all I wanna say, straight from my heart to you. All I wanna do, all I wanna say, straight from my heart to you. All I wanna do, all I wanna say, straight from my heart to you.
โอเค ประมาณนี้เนาะ
ครับ
สำเร็จกลางๆ
นะฮะ
save คอ
ไปแล้วครับ
อันนั้นคือขาดคือขาดก็บอกเธอแล้วไงอนาคตก็สมรสกับเธอมั่นใจเธอเป็นหนึ่งดิวแบนส่วนเขาอดีตแฟนบอกแล้วกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังไม่เชื่ออยู่ได้บนเธอก็ถูกลบอีเมลก็ถูกล้างอย่าบอกไม่ใช่หลักฐานที่ชัดแจ้งเธอยัง Give me your hand แล้วเดินไปด้วยกัน I'll do for you baby. Yeah.
ดีดี
รวมมาเลยครับ
รวมเลยก็ได้นะรวมเนาะ
ได้ครับ รวมครับ
ด้วยท่าเต้นมันเอื้อใช่ไหมคะ โอเค
เอื้อ จะรวม
รวมซะหน่อยค่ะ
นะครับ
อัดได้เลย no board no problem เลย
ได้ กล้าไปย้ำคำกล้าไปย้ำคำที่บอกกลับไป
นะพี่กั้งเหมือนเดิมสบายตัวขึ้นคิดประโยคใหญ่สบายตัวอีกนิดนึง
ครับ
ตรงแรปอะ
ได้ครับ
นิดเดียว
ลงล็อกทุกอย่างแล้วครับเหมือนแบบเพี้ยนก็ว่าไม่มีด้วยเพลงนี้ฮะแล้วก็ feel มันได้แล้ว inner มันมาที่สุดแล้วมั้งในทุกเพลงตอนนี้ครับณจุดนี้ฮะ มันรู้สึกเพราะอะไรอาจจะมันมีเป้าหมายเหมือนที่พี่พูดแล้วมันมีจุดที่ว่าเรารู้ว่าจะร้องยังไงร้องยังไงแบบ ร้องมันมีแบบว่าร้องเพลงนี้ถึงเนื้อมันจะเป็นแบบร้องให้ผู้หญิงผู้ชายที่จีบกันเงี้ยแต่ว่าอย่างน้องมุกอันเนี้ยของเราเป็นตีความหมายแบบว่าแซวๆกันอะไรเงี้ยมันก็อาจจะพอ inner มันชัดมันก็เสริมเรื่องการร้องด้วยอะไรด้วย
Give me your hand แล้วเดินไปด้วยกัน I'll do for you.
ดูดีดูดีแต่งดีดูดี
ดีอ่ะน่ารักมาก
ครับ
ดูดีเลย
ก็เต้นเยอะขนาดไหน
ไม่เยอะครับน้อยครับ
น่ารักดี
เพราะว่าจริงๆมันเป็นแนวแบบร้องๆเขาเรียกสื่อสารกัน
ครับเป็นคู่
พี่น้องพี่น้อง
นะจะดี ใช่ไม่ใช่ battle ดังนั้นเป็นพูดคุยได้จะได้ไม่เหนื่อยพอด้วยไม่เหนื่อยด้วย
ดีอ่ะน่ารักดี
1 2เดิน 1 5 6
เฮ้ยเห็นปะ
มองหน้ากัน ตั้งตรงนี้นึง ปึ๊บอะไรยังไงล่ะแล้วสนกัน
ครับ
โอเค
โอ้ ดีเหรอ
วันและ two และ three และมา one และ two และ three พร้อมกัน kick และ one และ kick และหมุน
จริงไม่จริงฉันไม่รู้คำพูดเธอ
ไม่ได้เป๊ะ
เป็นไม่ได้ make sure เธอ กล้า
กล้ากลับไป หาเขาหรือเปล่า
มันต้องเป็นแบบพี่น้องใช่ไหมครับก็เดินเดินกันกอดคอเฮ้ยอะไรอย่างงี้ได้
ได้
แล้วมันก็แบบว่าพี่คนนี้
เอ้ยโย่ คิดว่าตัวเองสูง
ไม่เอา
โห
อย่าเลย
หน้าหนู
เห็นตั้งแต่ป .6
เฮ้ยกั้ง
ไม่ต้องพูดอะไรนะ
พอเหอะเรื่องนี้
หนูไม่ใช่เด็กแล้วนะคะ จะเผาให้หมด
ก็คือ inner ก็คืออย่างน้องมุกที่เขาที่พี่การให้น้องมุกเป็นก็คือจะตัดความจิกที่เป็นผู้หญิงออกแบบจิกเหมือนจิกเหมือนแบบเหมือนที่พี่แกรนจิกตอนร้องคู่อะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือตัดพวกนั้นออกอะไรเงี้ยฮะให้มันดูน่ารักขึ้นให้มันเป็นแบบว่าเอ้ยเรามาร้องเพลงด้วยกันสนุกด้วยกันเป็นคิดแนวนี้มากกว่าแล้วก็ inner ก็ตามคำพูด
กล้ากลับไป
หาเขาหรือเปล่าไปกับฉัน
Give me your hand แล้วเดินไปด้วยกัน
หาเขาหรือเปล่า และดูและดูลุกพร้อมฮ่าฮ่าฮ่าและหมุน มองหน้ากันสวย หนูต้องบอยๆดักดักเลย โอเค แต่อย่าลุกลิกลุกลิกนะอย่าลุกลิกลุกลิกนะของตั้งต้องนึกลดลุกลิก อาการที่เขาเท่
ครับ
เท่เท่นิ่งๆแล้วก็เรียง โอเค โอเคหนึ่งสอง
ครับ
คืออย่าคิดว่าฉัน
กล้าลุยฉันพร้อมออกรถสยบข่าวเขามานั่งคุย
เฮ้ยโดดปุ้ง ปะ ต้อง ไอ้ อะไรได้คือ เดิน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 มาหามุกแค่นั้น มุกก็จังหวะแรปก็ฮึบ เล่นกับเขา
ได้ค่ะ
โอเค ของตั้ง Give me your hand นะ Give me your hand สองสาม
กล้ากลับ
ไป
หาเขาหรือเปล่าไปกับฉัน
ห้าห้าคือปะ
กลับไปหาเขาแล้วบอก
กั้งด้วย อ้าวกั้งด้วย
ตั้งตั้ง หนึ่งสองสามพร้อมกันตั้งร้องที่เนี่ยหนึ่งสองสาม
ครับ
กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่ากลับไปหา
สองเก้าหนึ่งสองสาม
Give me your hand แล้วเดินไปด้วยกัน
กลับไปย้ำลอง
กลับไป โอเค
เหมือนเดิมใช่ไหมครับเหมือน
ได้
โอเค
เดิม
กลับไปย้ำทีนี้เก้า เก้าแปดเก้าแปดอันนี้คือ up ยืด up up down up down อันนี้ up down up down โอเคหนึ่งตั้งแต่นี้นะหนึ่งสองสาม
ก็ลากลับไปเอาหา
เขาหรือเปล่าไปกับ
Give me your hand แล้วเดินด้วยกัน
กลับไปหาเขาแล้วบอกว่าเรารักกันทำได้ไหม
ดาว
ไม่ได้เต้นเยอะฮะเน้นสนุกสนุกแบบสื่อสารกวนๆกันเป็นเน้นฟรีไม่ได้เต้นแบบยับเหมือนทุกเพลงที่การเต้นมา
ใกล้จะได้ทราบผลกันแล้วว่าระหว่างเต้และกั้งใครจะได้ครองตำแหน่งเดอะสตาร์คนที่ 10 ของเมืองไทย ซึ่งคำตอบขึ้นอยู่กับคุณคนไทยทั้งประเทศ อยากให้เต้หรือกั้งได้เป็นเดอะสตาร์ส่งคะแนนของคุณมาให้กับพวกเขาทั้งสองคนได้ผ่านทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่คุณอยากให้เป็นเดอะสตาร์และส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขัน หลังจากนั้นกดโทรออก และช่องทางล่าสุดผ่านทางแอปพลิเคชัน The Star ค้นฟ้าคว้าดาว ใครจะได้เป็นเดอะสตาร์คนที่ 10 ของเมืองไทยในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับ เหลืออีกเพียง 2 วันเท่านั้นครับ คอนเสิร์ตในการประกาศผลของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 10 จะระเบิดความมันขึ้นที่ Impact Arena เมืองทองธานี ใครอยากเข้าไปร่วมสนุกและร่วมเป็นสักขีพยานในวินาทีการประกาศผล The Star คนที่ 10 ของเมืองไทยแบบใกล้ชิดติดขอบเวทีที่ Impact แล้วก็สามารถหาซื้อบัตรได้แล้วครับ วันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา หรือจะรับชมผ่านทางโมเดิร์นไนน์ทีวีก็ได้ ร่วมสนุกไปพร้อมๆกันกับการถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นกว่าทุกวีคเลย
ตื่นเต้นนะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะ
เพราะว่ามันจะออกมาแบบว่ามันจะครบรสมากเลยครับ เพราะว่าเหมือนทุกคนก็มีสไตล์ที่แตกต่างกัน แล้วก็ได้รุ่นพี่มาช่วยครับ
อย่างมันขนาดผมอยู่ในห้องซ้อมที่แคบๆมันยังสนุกเลย
มันเป็นภาพจดจำค่ะ
ทุกคน happy หมดเลยทุกคนแบบ โยกไปกับมันหมดไม่มีใครแบบยืนร้องเฉยๆครับ
ไม่ไหวก็ต้องไหว
ผมว่ามันเป็นคอนเสิร์ตที่แบบว่ามันจะหลากหลายมากเลยครับ
เต็มที่ครับ
ดีใจที่แบบเราได้กลับมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งครับ
ผมว่ามันสนุกอะเราไม่เคยร้องเพลงที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนอะ
ต้องทำให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ ตอนนี้ก็ซ้อมทุกวัน
เป็นครั้งแรกที่ผมจะได้โชว์ทักษะการเต้นให้ทุกคนได้ดูนะครับ
พร้อมค่ะพร้อมมาก
พร้อมครับต้องพร้อมอะไรครับเพราะว่ามันถึงนี่แล้วแหละ
คิดเรื่องโชว์อย่างเดียวเลย
เป็นสถานที่ที่แบบใหญ่มากๆอ่ะ
โอ้อิมแพคครับพี่ ใจ
วันอาทิตย์นี้สนุกแน่ค่ะ
การแข่งขันโค้งสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 10 กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ใครจะได้เป็นเดอะสตาร์คนที่ 10 ของเมืองไทย จะเป็นเต้หรือกั้ง ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณคนไทยทั้งประเทศครับ ส่งคะแนนของคุณมาให้เต้หรือกั้งได้ ผ่านทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่คุณอยากให้เป็นเดอะสตาร์และส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขัน หลังจากนั้นกดโทรออก และช่องทางล่าสุดผ่านทางแอปพลิเคชัน The Star ค้นฟ้าคว้าดาว ใครจะได้เป็น The Star คนที่ 10 ของเมืองไทยในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับ กลับมาติดตามทุกความเคลื่อนไหวของ 8 คนสุดท้ายได้ใหม่ ในรายการ The Star Daily เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มเป็นต้นไปทางช่องวัน และ 2 ทุ่มเป็นต้นไปทาง X Channel วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ